สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับปอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ Ford Ranger นะคะ ใครที่มองหารถ Ford Ranger กระบะสายพันธุ์แกร่งนะคะ ที่ร้าน MC99 มี 2 คันมี 3 คันเนาะ มี 3 คันก็คือปี 2016 2017 แล้วก็ 2018 นั่นเอง ใครที่หาปีไหนแบบไหนนะคะก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์โทร 085-551-4545 นะคะ ส่วนคันที่ปอยรีวิวคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 นั่นเองนะคะ สีเทาดำ XLT นะคะ ตัวยกสูงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของข้างหน้ารถกันดีกว่านะคะ ตัว XLT นะคะ สังเกตข้างหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะ หลายๆท่านสงสัยว่า เอ้ยทำไม นะคะฝาครอบมันไม่มีนะคะ ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบนะคะ ลูกค้านะไม่ต้องตกใจนะ ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบนั่นเองนะ นี่เลยโช้คเขามีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ฟอร์ดเขาจะชอบทำโช้คให้นะคะ ก็สะดวกสบายในการแบบว่าค้ำขึ้นนะคะ นี่เลย ห้องเครื่องของเขานะคะ เครื่องยนต์ก็ 2.2 นะคะ 6 สปีดนั่นเองนะคะ ใครที่มองหา Ford Ranger นะคะ สีเทานะคะ สีเทาดำเนาะ ตัวนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ สีพิเศษเนาะ สีพิเศษนะคะก็ขับไปท้องถนนสวยงามมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เป็นรถปี 2017 นะคะ หน้าร้านขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ 469,000 บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มแล้วนะ ถูกมากๆ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า MC99 เรายังมีส่วนลดให้อีกนะคะ คันนี้นะ 30,000 บาทค่ะนะคะ คันนี้ลดอีก 30,000 บาท โอ้โห เพราะฉะนั้นคันนี้จะเหลือราคาอยู่ที่ 439,000 บาท ได้รถปี 2017 XLT เซ็นเซอร์มี 4 จุดนะคะ นี่เลย 2 เนาะ แล้วก็ตรงนี้อีก 2 นะคะ 4 จุดนั่นเองนะคะ ได้ตัวยกสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่สนใจจริงๆ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ขอให้เอกสารคุณชัดเจนไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ติดอะไรขอแจ้งตรงๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะนะ สิ่งไหนที่ช่วยได้เต็มที่ก็จะบอกเนาะนะคะ ตัวนี้ XLT แน่นอนนะคะเบาะก็จะตัวนี้ปกติเบาะอันนี้จะเป็นเบาะผ้านะ เจ้าของเก่าเขาไปหุ้มมานะคะ นี่เลย ก็เบาะหนังก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้านี่ข้างหลังก็สะดวกสบายอ่ะเดี๋ยวปอยแจ้งอีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงนะคะสำหรับเจ้าฟอร์ดนะคะ ส่วนมากเพจเขาจะอยู่ตรงนี้นะ นี่เพจอยู่ตรงนี้สามารถซูมได้ข้างในถ้าไม่มีเพจแสดงว่ารถต้องมีอะไรแล้วนะจ๊ะนี่ของเราต้องมีเพจนะจ๊ะน็อตไม่มีไขออกนะจ๊ะดูได้ซูมได้ค่ะซูมได้อ่ะไปซูมซูมซูม นะคะรถเดิมๆนะคะ ลูกค้านี่ ซีลก็เดิมๆนะ ดูเห็นไหม ซีมจับดูมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะคะ หลายจุดนะคะ ปอยก็อยากจะแจ้งเหมือนกันหลายจุดเหมือนกันเนาะ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ตัวนี้มัลติฟังก์ชันมีครบเพราะว่ามันตัวท็อปนั่นเองนะคะ ราคาหน้าร้านนะคะ 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ แต่ปอยลดให้ 30,000 นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้จะเหลือราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ หลายๆท่านชอบนะคะ รีบๆเลยนะคะ รีบไขคว้าไว้เลย รีบมารับเนื้อคู่กลับบ้านไปเลยนะคะคันนี้ เพราะฉะนั้นคันนี้กรณีฟรีดาวน์ก็จะผ่อนเดือนละ 8,000 นะคะ ระยะเวลาการผ่อนนะคะสำหรับที่บอกว่าพนักงานบริษัทจะได้ 84 งวดนะคะ แต่ถ้าอาชีพอิสระนะคะจะได้ 72 งวดนะคะ วันนี้ปอยต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ที่ชมจนจบคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสงสัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาที่ ID Line นะคะ POYMC123 POYMC123 หรือว่าเบอร์โทร 085-551-4545 อยากจะมีรถใช้อยากจะได้รถขับ ให้คิดถึงปอย MC999 นะคะ สวัสดีค่ะ